อยากเรียนรู้ใครต้องยอมให้เขาเรียนรู้เราด้วย เราต้องเข้าใจคนและพยายามทำตนให้คนเข้าใจได้ด้วย ชีวิตคือการเรียนรู้ และชีวิตคือการรับรู้ วิชาความรู้ใดๆที่บัณฑิตของโลกเรียนมา แม้จะมีปริญญาบัตรกี่ใบ แต่สุดท้ายก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องชีวิตให้เข้าใจ ชีวิตเป็นหลักสูตรที่ไร้ปริญญา เป็นหลักสูตรที่ไม่มีแบบเรียนตายตัว เพราะชีวิตเองเป็นทั้งบทเรียนและเป็นผู้เรียนรู้ ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าเคยถามแม่ว่า ทำไมจึงคิดว่าชีวิตคือการเรียนรู้ แม่ตอบข้าพเจ้าว่า เพราะชีวิตเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่รู้เบื้องต้นและบั้นปลาย เราสมมุติเรียกการปรากฏขึ้นว่าเกิด เรียกการจากไปว่าตาย แท้จริงการเกิดไม่มี การตายไม่มี ทุกอย่างเป็นเพียงปรากฏการณ์แห่งธรรมชาติ เมื่อองค์ประกอบขาดความสมดุล ธรรมชาติก็ปรากฏตัวไม่ได้ ต้องคืนสู่สภาพเดิม เพื่อเริ่มต้นรวมตัวใหม่ที่ดีกว่า ข้าพเจ้าประทับใจในภูมิปัญญาของแม่มาก ประทับใจในการอธิบายสิ่งยากให้เข้าใจง่าย ประทับใจในลีลาวาทะที่หนักแน่นและอ่อนโยนของแม่ ปากน้อยๆที่พร่ำสอนเรื่องราวของชีวิตแก่ลูก เป็นความงามที่เอิบอิ่มทั้งดวงหน้าและแววตา แม่สอนลูกได้ไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เป็นบทเรียนที่อบอุ่นและอ่อนโยน ข้าพเจ้าเคยคิดของข้าพเจ้าเองว่า หากแผ่นฟ้าจะกรุณา ฟ้าก็พร้อมจะโน้มลงมาเป็นกระดานให้ เรียวมืออันงดงามของแม่ได้ขีดเขียนบทเรียนแห่งชีวิตของแม่ไว้ให้โลกนี้ชื่นชม ชีวิตไม่ใช่ความฝัน แต่ชีวิตคือความฝันใฝ่และการสรรสร้าง ชีวิตไม่ใช่ความทุกข์ เพียงแต่ชีวิตเป็นที่เกิดทุกข์ได้ และให้เกิดสุขก็ได้ มีคนไม่น้อยมองเห็นชีวิตเป็นอันเดียวกันกับทุกข์ เมื่อคิดว่าจะพ้นทุกข์ จึงพยายามปลิดชีวิต ความจริงเขาหารู้ไม่ว่า การปลิดชีวิตไม่ใช่การดับทุกข์ เพราะทุกข์กับชีวิตไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แต่ชีวิตเป็นสิ่งต้องเรียนรู้และเข้าใจในระบบแห่งธรรมชาติ การดับทุกข์จึงต้องเรียนรู้กลไกของธรรมชาติ แม่บอกข้าพเจ้าว่า แม่เป็นผู้ให้ชีวิต แต่การเรียนรู้เรื่องชีวิตเป็นหน้าที่ของลูกเอง ข้าพเจ้าต้องเก็บมาคิดหนักกับความหมายของคำสองคำนี้ ผู้ให้ชีวิตกับผู้เรียนรู้ชีวิต แม่ได้ทำหน้าที่ของแม่สมบูรณ์แล้วแต่เราผู้เป็นลูกล่ะ ชีวิตคือการแสวงหา การแสวงหา เป็นธรรมชาติของมนุษย์ และเป็นสัญชาตญาณของชีวิต เพราะแอ่งแห่งราคะในใจ มนุษย์จึงถวิลหาความตื่นเต้นทางกามารมณ์ การยั่วยุ ทำให้ใจกระเพื่อม ความกระเพื่อมแห่งกามอาจยังโลกให้หมุนกลับได้ในพริบตา ไม่มีการแสวงหาใดๆจะทำให้มนุษย์ลำบากเท่ากับการแสวงหาเพื่อตอบสนองกาม มนุษย์ยอมเสี่ยงภัย ยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อให้ได้มาซึ่งอารมณ์ของใจ การต่อสู้ดิ้นรน การผจญโชคชะตา การใช้เล่ห์เหลี่ยมกลลวง ถูกนำมาใช้เต็มเปี่ยม บางครั้งมนุษย์นำการนิ่งมาใช้อำพรางความต้องการของใจ ไม่ใช่แต่เพียงกามารมณ์เท่านั้นที่มนุษย์แสวงหา แม้แต่ความโลภความหลงก็เป็นอารมณ์ผลักใจมนุษย์ให้อยู่ภายใต้เงาดำแห่งเพลิงกิเลส แม่บอกข้าพเจ้าว่า พอลืมตาอ้าปากเจ้าชีวิตน้อยๆก็แสวงหาแล้ว ปากที่ร้องลั่นเพราะความหิวกระหาย มือที่ป่ายเปะปะบอกให้รู้ว่าเขากำลังแสวงหาเครื่องเหนี่ยวยึด หนาวก็ร้อง ร้อนก็ครวญเจ็บป่วยก็คราง เพื่อโยนอารมณ์แห่งการแสวงหาให้คนใกล้ตัวรับทราบ ชีวิตน้อยๆยังไม่รู้จักชีวิต ยังไม่รู้ว่าตนเป็นอะไร ทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ เขาอยู่ในภาวะมึนงงสับสน แลดูน่าสงสารและน่าสงสัย ในขั้นตอนของชีวิต เขายังจับต้นชนปลายไม่ถูกกับชีวิตของตนเอง ความงุนงงสงสัยของเขา พ่อแม่กลับมองเห็นเป็นความงามความบริสุทธิ์แล้วเรียกว่าเป็นความไร้เดียงสา อนิจจาชีวิต แม่เล่าความคิดของแม่ให้ข้าพเจ้าฟังว่า ลำพังแค่กิน มนุษย์ไม่ต้องแสวงหามากกว่าอิ่มท้อง แต่มนุษย์อยากมากกว่าที่ท้องต้องการ มนุษย์หิวก็กินได้แค่อิ่ม อิ่มแล้วต้องหยุดความสุขอยู่ที่หยุดเมื่อรู้ว่าตัวอิ่ม หากอิ่มแล้วไม่ยอมหยุดความทุกข์จะตามมาณวินาทีนั้นทันที เช่นเดียวกันกับใจ หากหิวกระหายพออิ่มได้บ้างแล้วก็ต้องหยุด หากไม่หยุดใจก็จะเกิดทุกข์มหันต์ มนุษย์แสวงหาทำไมหรือ เพราะมนุษย์หลงหลังจากระเริงโลก มนุษย์อ้างความจำเป็นสารพัด เพื่อให้มีช่องทางให้ได้มา แต่ก็ไม่เคยพอใจในสิ่งใดที่ได้มานั้น แม่บอกกับข้าพเจ้าว่าความจำเป็นไม่มีที่สิ้นสุด หากไม่หยุดจำเป็น ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจคำพูดของแม่มาก พวกเราแม่ลูกนั่งคุยกันอยู่นาน แม่จึงชวนไปเยี่ยมหลวงปู่ที่วัด ลูกๆหลานๆที่ตามแม่ไปวัด ต่างก็ชื่นชมกับความงามแห่งอาราม ท่านอาจเข้าใจผิดว่าอารามแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างอันงดงามหรูหราใหญ่โต ราคานับล้านล้านเปล่าเลย ที่นี่มีแต่ไม้ต้นใหญ่ๆ หกเจ็ดคนโอบรอบเต็มอาราม เมื่อย่างเท้าเข้าวัด เราก็จะสัมผัสได้กับบรรยากาศแห่งความร่มเย็น ข้าพเจ้ารู้สึกสงบ เสียงที่พูดแม้เบาๆก็ได้ยินไกล ทุกคนต้องระมัดระวังในการพูด การเดินต้องไม่ให้อึกกระทึก เพราะความเงียบนั่นเอง ทำให้เกิดความกึกก้องไม่ใช่การคำราม ถึงลานวัด แม่หยุดพักใต้ต้นไทรใหญ่ ลูกหลานห้อมล้อมพัดวี แม่เริ่มพูดต่อ ขณะที่ตาแม่จับไปยังฝูงนกที่โผบิน แม่บอกว่า นกพวกนี้มีหน้าที่หลักคือการแสวงหา หากิน และกินเท่าที่อิ่ม ไม่เก็บกักให้ยากแก่การรักษา แม่บอกว่า สัตว์ต่างจากมนุษย์มากในการแสวงหา ข้าพเจ้านั่งฟังแม่อธิบายธรรม โดยยกธรรมชาติรอบตัวมาประกอบ มันช่างเป็นบทเรียนที่อบอุ่นและเข้าใจง่าย โดยไม่ต้องท่องจำคร่ำเคร่งให้เสียเวลา ไม่ต้องเข้าสอบ ไม่ต้องเรียนกวดวิชา แม่เป็นครู ภูผาป่าไม้เป็นอุปกรณ์ ท้องฟ้าเป็นกระดานดำ เมื่อกราบหลวงปู่แล้ว แม่ก็พาลูกหลานเดินกลับบ้านเหมือนเดิม ระหว่างทางเดินข้าพเจ้าขอให้แม่เล่าเรื่องการแสวงหาของมนุษย์ต่ออีก แม่ก็ยินดี แม่บอกว่า เพราะมนุษย์ต้านกระแสความอยากของตนไม่ได้ การแสวงหาจึงเกิดขึ้นเพราะการเปรียบเทียบ เพราะการถูกเบียดเบียน มนุษย์จึงอยากมีอยากได้อยากครอบครองเกินจำเป็น ด้วยคิดว่าจะเอาให้เหนือกว่าผู้อื่น แต่อนิจจามนุษย์เอ๋ย ยังไม่เคยมีใครที่ยืนอยู่เหนือใครได้จริงเลยแม้แต่คนเดียว เมื่อถึงบ้านแม่เล่าต่อว่า ทำไมมนุษย์เราต้องการเกียรติยศอำนาจบริวารหรือเงินทองมากมาย ก็เพราะพวกเขาคิดว่านั่นคือที่มาแห่งความสุข แต่เมื่อได้มาแล้วก็รู้สึกเฉยๆลองสอบถามผู้ที่เคยได้ เคยดู ว่าผู้ที่ไม่ได้ก็ดิ้นรนให้ได้มา เมื่อได้มาแล้วก็เบื่อและอยากได้สิ่งใหม่ต่อไปอีก ข้าพเจ้าเสนอความคิดของตนเองต่อแม่ว่า ไม่ใช่เพราะการแสวงหาดอกหรือที่ทำให้โลกเจริญขึ้น ก้าวหน้าขึ้น แม่ตอบมาฉับพลันว่า แม่ไม่เข้าใจหรอกว่า นั่นคือการเจริญนี่คือความก้าวหน้าสังคมยิ่งเจริญแต่รั้วบ้านยิ่งสูงยิ่งพัฒนาลูกกรงเหล็กยิ่งแน่นหนาแล้วอะไรล่ะที่เรียกว่าเจริญก้าวหน้า นั่นอาจเป็นเพียงความสะดวกความสบายทางกาย บางครั้งในขณะที่ตึกสูงเฉียดฟ้า แต่ใจมนุษย์กลับดิ่งลงต่ำสุด แม่ชอบวิถีชีวิตที่สงบเงียบและเรียบง่ายมากกว่า แม่ถือว่าชีวิตเป็นธรรมชาติ ความกลมกลืนของชีวิตน่าจะมีกับธรรมชาติมากกว่า แม่มองเห็นความเจริญก้าวหน้าและการพัฒนาเป็นสิ่งแปลกปลอม ข้าพเจ้าต้องคิดหนัก คิดหนักกับคำพูดแนวคิดแม้จะเล็กน้อยของแม่ ภูมิปัญญาของหญิงชราร่างบางผู้เป็นแม่ของข้าพเจ้า ช่างสุขุมเยือกเย็นยิ่งนัก แม่บอกว่า มนุษย์เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกแสวงหาได้ อย่างที่พระพุทธองค์ทรงแสวงหา นั่นคือความเป็นอิสระแห่งใจ ชีวิตคือความพ่ายแพ้